วันนี้ เราจะมาทำปลาทับทิมนึงซีอิ๊วด้วยกัน เริ่มต้นที่ปลาทับทิมนะคะ พอล้างเสร็จเรียบร้อย กบจะแช่ในน้ำผสมกับน้ำส้มสายชูนิดนึงนะ ก็จะแช่ไว้อยู่ประมาณ 10 นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำ พักไว้ ตัวน้ำส้มสายชูจะช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ ถัดมาที่กบจะเตรียมคือเตรียมพวกเครื่องต่างๆ ก็จะมีขิง กระเทียมนะคะ ต้นหอมขึ้นช่าย แล้วก็พริกจินดาแดง ตัวนี้จะเอาไว้ตัวขิงกับกระเทียมเนี่ย จะยัดไส้นะคะ แล้วก็ตัว ที่เหลือเนี่ย ก็จะมาซอยนะคะ โรยหน้าปลาตอนนึ่งเสร็จ เดี๋ยวเรามาทำด้วยกัน นี้ก็มาถึงขั้นตอนของการนึ่งปลา นะคะ เราจะใช้อลูมิเนียมฟอยล์ ดึงออกมาให้เกินระยะปลานิดหน่อย นะ นะคะ วางบนจาน จับน้องปลาขึ้นมา อันนี้เป็นเทคนิคที่ได้จากร้านอาหารจีนนะ แล้วก็จะใส่กระเทียม <laughs> ขิง แล้วก็ ต้นหอมส่วนที่เป็นขาวๆนะคะ อย่างนี้ ใส่ไปในพุงน้องเพื่อดับคาว นะ เพราะฉะนั้นการดับคาวของเราจะเป็นการดับคาว2ชั้น อันดับแรกแช่น้ำส้มสายชู อันดับที่2คือใส่พวกอินกรีเดียนต์พวกนี้ลงไป แล้วก็ทำงุ้มๆแบบนี้ นะคะ การทำแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้ ไอน้ำเข้าไปที่ตัวปลา นะคะ จะเป็นเทคนิคของร้านอาหารจีน นี่ส่วนของเราเดือดเต็มที่แล้วนะคะ สิ่งที่กบจะทำคือกบจะใส่เกลือลงไป1ช้อนโดยประมาณ รู้สึกจะเกินช้อน <laughs> นะ อุ๊บ มือเดียวต้องเห็นใจนิดนึง แล้วก็ใส่ ปลาของเรานึ่งด้วยไฟแรงนะคะ ถ้าจะเอาให้สุกดีเลยเนี่ยคือ 25 นาที ใช้ระยะเวลาขึ้นอยู่กับขนาดของตัวปลา นะคะ คือเฉลี่ยประมาณ 20-25 นาทีกำลังพอดี ในส่วนของ น้ำซอสซีอิ๊วที่ใส่ราดกับปลานึ่งนะคะ เราจะเริ่มต้น ด้วยน้ำร้อน 4 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 6 ช้อนโต๊ะ นะ ต่อมา ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ เราไม่ต้องการให้สีน้องเข้มนะ ตามด้วยเหล้าจีน ไอ้ตายตกหกเลย ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แต่เมื่อกี้หกไปหน่อยนึง ทีนี้ น้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ครึ่งช้อนชา พริกไทยประมาณครึ่งช้อนชา นะ คนเข้าด้วยกันให้น้ำตาลละลาย น้ำที่ได้จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะใช้สำหรับการนึ่งปลา นะ เมื่อนึ่งสุกแล้ว